เรื่องราวความขันของหนโูพี่ตักนานๆทีบันนั่งชิวดูทีวีแบบนี้ก็ไม่เหลวมันกันนั่นนี่น,นะงั้นสิจ๊ะอ้าวสซงกันนะ <c oughs> อะไรกันเนี่ย เออเออนี่นพิตาจะมาเปลี่ยนช่องอไร้ยังไงอะฮะกณไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ฮะายการสึกทิ้งเจ้าตกลากมันสะดุจริงิ่งเลยเหลอฮะแม่ออๆๆแนรุ่นบุ่นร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 ุ่รม่ไม่เคยจะเข้าใจดารารุ่นใหม่ๆเลยนะก็อย่างที่ว่าและครับและต่อไปสีฟ้าตอบถูกต้องครับให้แล้วครับต อ่นอานยอสุดยอดเออจริงด้วยนังที่ซื้อภาษาเล่นน่ะใช้ได้ดีนะออกโฆษณาเหรอตอนนี้ออเอลอละวขางนี้ก็สนุกดีมิ้นกันนะดูข่างนี้ดีกว่าองินภายในน้อยหน่อยเถอะอ่ื่หเหละข้งลูกเนี่ยทํตาตัววุ่นวายตั้งเมื่อกี้นี้แล้วอ่ะเป็นเด็กเกป็เล็กก็ไปนอนไปเออเออเออเอเ โดนไล่มาจนได้สินะเห็นได้ก็รีบรีบนอนได้แล้วละตอนเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเวล,ลาเนี่ใครมันจะไปนอนได้เราจะอยากดูทีวีอยากดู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 กดร้องไห้ <c oughs> โง่แงแบบนี้เลยเหรอเนี่ยฮ <c oughs> ะรีบเพลยอรตอนนี้นะนายดูความฝันนี่ไปแทนทีวีก่อนแล้วกันนะ <c oughs> ความฝันพอใส่แผ่นดิส์เข้าไปมันก็จะฝันเห็นเรื่องต่างๆเลยล่ะ หนังวิทยาศาสตร์และคึกขวัญนึกว่าหนังย้อนยุกมีเพียรคดีและครอยหลังข่าวโอ้ยมีเยอะแยะไปหมดเลยอะฮะใช่ใช่แล้วส่วนอันนี้นะอุ้ยไม่ไหวไม่เหมาะกับนายแน่เลยนะอะไรเหรอที่ว่าไม่เหมาะกับฉันน่ะดิสแห่งการฝึกฝนนะพี่เป็นความฝันที่จริงจังมากๆเลย เป็นดีสิไหนไม่ชอบที่สุดเลยใช่ไหมล่ะฮึอี่มาคิดแทนฉันแบบนี้ดิแม่แต่ฉันเองบางทีก็ฝันว่าโตขึ้นเป็นเด็กชายที่เอาการเอางานเหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกันนี่นะอืมอ่าแบบนั้นมันก็ดีแล้วล่ะใส่ลงไปแบบนี้เอาแค่นี้ก็น็อตเลยนะแต่ว่ามันยังหัวค่อมอยู่เลยอะนะเครื่องก็จะปล่อยคลื่นความฝันออกมาะสิรับรองสิบนาทีหลับสนิทเลยละ่ะ,ะจ่ายอ้าวอ้าว อะไรล่ะเฮ้ยบเดียวไปถึงสิบวินาทีเลยฮะกลนครอกเลยสุดยอดจริงจริงเ่งครับแล้วนายเป็นใครเนี่ยขอต้อนรับถูกความฝันแห่งการฝึกฝนฉันคือนนบิตะผู้ควรเอาเป็นแบบอย่างทนายทำตามที่ฉันบอกรับรองเป็นเด็ดที่เอาการเอางานได้แน่นอนแน่นอนเลยเหรอ ดูดิเป็นแสงแดดที่ยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้ตื่นเช้าน่ะแด้กำรไรยแน่จะบอกให้แบบนี้นี่เองเป็นความฝันแบบลมๆแรงๆสุดๆเลยเอาไปกันเถอะเออไปไหนเหรอก็ต้องไปจอกกิงอยู่แล้วรอๆเด,ดี๋ยวนี่ทำไมฉันต้องจอกกิงด้วยละ่ะจิตใจที่แข็งแกรง่งย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงทั้งหมดเราเริ่มจากการฝึกร่างกายสมบูรณ์นะ <c oughs> มาตามฉันมาแ <c oughs> ล้ว ไม่ไหวแล้วให้วิ่งรอบเมืองไม่ไหวหรอกฉันไม่ถนัดวิ่งแข่งที่สุดเลยถ้าอยากเป็นโนบิตะที่สมบูรณ์แบบก็อย่าบ่นให้บากความเลยทั้งเรื่องที่ทาได้และเรื่องที่คิดว่าทําไม่ได้ถ้าพยายามสุดความสามารถมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก อาสองสามสี่พวกเราคือลูกพลทไทด์ายพร้อมใจพร้อมน้ำที่ไปเย็นก็ยังร้อนเลยเอา้า <c> ฮ <oughs> ่าเช็แงร่างกายเหมือนกับแสงแดดนยามเช้าเลยทำไมทำไมต้องทำกันบ้านแต่เช้าด้วยล่ะเนี่ยไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากความรู้นี่แหละคือทรัพย์อันประเสริฐเราจะปล่อยเวลาอันมีค่าให้หลงเลยไปโดยไรประโยชน์เป็นไปไม่ได้เลยนะ นี่พูดไปจริงๆเลยฉันไม่เอาแล้วจิ้งขอฝันที่สนุกกว่านี้ไม่เอาฝันแบบนี้เลยฉันไม่เอาทาแบบนั้นไม่ได้หรอกฝันที่คิดว่าอยากจะเห็นน่ะมันต้องดูไปจนถึงที่สุดเลยนวหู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 จับปลาสองมือย่อมม่ไเด็ปลาสักตัวคนที่ละโมบย่อมอยากได้หลายอย่างสุดท้ายก็ไม่ได้เลยกลับไปเลยนวหุ่จะเอ๋ยเอา้านายตื่นจากฝันแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเป็นฝันที่บ้าเลยอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะห ปกติดังเขาไม่ให้เปลี่ยนดิสกลางคันหรอกนะอันนี้ไงพะจนภัยโจรสลัดเอาเรื่อใหม่อีกแล้วเออฉันจะเป็นโจรสลัดแล้วก็ออกพผจนภัยตามหาสมบัติละออกจนครอกเลยฮะเ๋ยวชัมัด ปาจังไซสเห็นเคลียวเพื่อนไรสุดสายตานี่แหละนี่แหละนี่แหละความฝันที่ฉันต้องการมาตลอดท้องฟ้าและทะเลสีครามเมื่อสมุนผู้แสนขยันขันแข็งนัปตันนาบีตาแล้วก็สาวงามข้างกายสักคนนึงกัปตันนบีตาเกาะเลยเช่นไอแลนด์ในตำนานมันจะมีอยู่จริงๆนะเหรอความลับที่อัญมณีประจำตระกูลมินามโตเก็บซ่อนเอาไว้ มันทำให้ฉันต uh, ื่นเต้นเหลือเกินฮ้อนแล้วนะพี่น่ะสีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะคะอื้ออ้ยคลื่นไส้จมูกที่ท้อเรือก็คอราวนี้ล่ะท้องไส้ปั่นป่วยไปหมดโอ้ยตายแน่เลยใครก็ได้กินน้ําแล้วสดโปรดเหลือกระหน่ําในใจอ่น ฮในที่ส <poisoned indo> ุด th ก็เจอจนได้ก <ini> ับตันโดพิสต์ฮะแค่ตัวแล้วเจ่ตัวแล้วจ้าวันเจ้าสลัดสุดท้ายที่จ้รับฉายาพิศเจแห่งท้องทะเลนี่นะยิงไม่ตรงจังยิงปุ๊บยิงไว้ยังอ๋อเร่งมือขนาดนี้ตายนี่แบบนี้มันอันตรายนะถ้าโดนจริงจะทำไงอ่ะ เปราบานือเกิ็นั่นเปราบานระเกินมือทุกหมอกหยุดยิงเตรียมปุกขึ้นเรือศัตรูโอ้กัปตันโรวินต์ศัตรูเข้ามาใกล้เร่เร่แล้วอ่ะฉันไม่คิดจะจมที่นี่หรอกคิดสุกะหนีไปที่ปลอดภัยก่อนไปเลยฮะลูกน้องทุกไล่เตรียมตัวให้พร้อม

เย้ยสุดสุดสุดตกตกนี่เย้ตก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 วายวาวาวววเ้เท่านี้เกมก็พลิกแล้วเอออความสูงระดับนี้ถ้าตกลงไปรับรองว่าสภาพดูไม่จืดเลย เออสูงจังนกน้อยบนฟ้าฟ้าเข้าฟ้าสีครามฉันกำลังจะบินไปหาหอ,อุ้ยเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียเดี๋ยวฉันวะ่ายน้ำไม่เป็นนี่ช่วยด้วยช่วยด้วยแฟนนกินช่ว้วมีจรสลัดที่ว่ายนะ้ำไม่เป็นอยู่ด้วยสินะมีโจนสลัดที่กลัวความสูงอยู่ด้วยสินะ เรื่องนั้นนอะช่างบันธนะแต่ว่าเรามาถูกทางเลยใช่ไหมเนี่ยถึงจะอาศัยช่วงชุลมุนตอนรือแตดหนีมาแต่อันญมณีก็ยังอยู่ดีค่ะถ้าภายต่อไปแบบนี้สักสามวันก็น่าจะไปถึงค่ะสมวันโอ้ยไม่เอาแล้วโโหโจรสลัดอะไรกันเนี่ยมันแย่จริงเลยเหนื่อยก็เหนื่อยมือก็เป็นตาปลาแถมยังเมาเรืออีกวายน้ำก็ไม่เป็นไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไไม่เอาไม่เอาไม่เอาวามแ่นี้ไม่เอาแล้ว จ้ฮะอ่าอ่าหยุดกลา,างคันอีกแล้วเหรอในส่วนจนสลัดที่มันก็ปาเถื่อนน่ะ,ะ,ปะเปลี่ยนเนรื่องนะขันดาบเอ้ยสมบัติเอ้ยมันไม่เข้ากับยุคนี้เลยจริงๆอะอต้องหาหนังวทาาิทยาศาสตร์สิถึงจะเหมาะที่สุดเลย,ยเปลี่ยนใจอยู่เลยหน่วยเยี่ยเราชิด ถึงจุดจบแอมพลยที่3 0 3 0่วเรียบร้อยแล้ว signal a enemy engage line all over ทุกเครื่องเรื่องกระจายตัวเรื่องปิ้งผูจมึใหญ่ใหญ่แบบนี้เอ่านงบระเภทอ,อีกว่าเข้าเลยนะครัอ,อ,อย่าเพิ่งท้อใจดิแผนวป้องกันนี่แตกนะอนณาจักรของเราก็ลงสไลดยด้วย รักพลังงานปีไปสูงสุดเลยอืออ้พวกนางจากภูอันแสจะขลาดเขากล้ามาตอกอดกับจักรพรรดิสุดในอกคู่นี้นับว่าไม่เทียมบอดี้เอาซะเลยเรียกกับผมหรอครับท่านจักรพรรดิ กูจะพยายามเต็มที่เลยนะเจ้าพวกนั้นน่ะครับเรียบรีบส่งพวกมันไปสบายกันได้แล้วได้ครับไม่มีวิธีอะไรเลยงั้นเหรอโนบิตะได้ยินฉันหรือเปล่าโนบิตะเจ้ายนิงชีสุกะตอนนี้ฉันรู้จุดอ่อนของยาลำนั้นแล้วล่ะค่ะว่าไงนะยาลำนั้นน่ะถูกควบคุมด้วยบาเรียขนาดใหญ่ างจะทำลายยานก็ต้องทำลายเจเนเรเตอร์ที่สร้างบาริอากรเท่านั้นและเพื่อการน,นั้นเราต้องเข้าไปเชื่อมต่อกับซับก,กับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะเข้าใจแล้วหรอครับว่าแต่วิธีการล่ะก็ต้องแก้จดพวกนี้ค่ะนอนิสกตอเชื่อในพลังของตัวเองสิค่ะสามคูณห้าเท่ากับสิบแปดสินะ ความฝันเนี่ยจู่ๆ็ใไ้คิดเลขบแบบนี้มันโกงนี่ความสงบสุขของกาแล็ียี่อะไรฉันไม่สอนแล้วฝันแบบนี้ฉันไม่เอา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 อีกแล้วเอ้ยปะเถอะเอ้ยดีเลยฝันกลางคันอีกแล้วเหรอเนี่ยแบบเนี้ยฉันน่นะไม่เหมาะกับหนังวิทยาศาสตร์ยากๆอะไรแบบนั้นหรอกเออแล้วมันยากมากขนาดนั้นเลยเหรอนี่ต่อไปนะขอแบบง่ายๆแล้วกันเป็นหนังฮีโร่แปลงร่าง เอาโอ MM. wow. um. ้ยครับเดี <t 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 ๋ยวกรนอีกแล้วเ้าจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยทานเีคุกนิ่งทำงานคนแก่พริกอันสุบพันเรีอบร่อนน้ำรับอีฮิอีฮิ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 ฮะฮิฮนฮิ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 กิฮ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 ิเิ็นฮิฮาฮิฮิิฮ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 ิริอิเิืิฮรฮิฮ็ฮิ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 ว มีทางซะละอใครนะ่ะนี่จะเป็นใครกันผู้ทีส่สร้างความเดือดร้อนให้กับครัวเรือนญี่ปุน่นฉันคนนี้ไม่ยอมเด็ดขาดฮ่า

เรื่องกลับมาแล้วเหรอเนี่ยฮะคืองี้นะ,ะเนื้อมันเด็กไปหน่อยอ่ะทำไมเป็นผู้ใหญ่หน่อยฉันก็ทำใจยอมรับไม่ได้นีนกันนั่นแหละอืมไม่ชอบอีกแล้วนี่นายนะนะถึงจะฝันสักเท่าไหร่มันก็ไม่ถูกใจนายเป๊ะๆปะล็อกหนะ้าเอ้ยมันต้องใช้ความพยายามด้วยนีอเออันนี้แหละดราม่าวัยรุ่นอ๋ไปยนีแล้วอ้าลองดูเออดี๋ยวก่อนนะเป็นไงขอลองฉากจบก่อนดีกว่าเฮ้ยถ้าชอบใจก็เริ่มดูใหม่ตั้งแต่ต้นดีมาก เอาเป็นแบบนั้นมาเถอยนี่นายแบบนี้มันไม่ได้นะไม่ได้นะอย่าทําแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะดูเด็กแต่ต้นดิเอาคนเลยนาบิตานาบิตา,า,าคงว่าไงพวกนายนาบิตานาบิตา,า,าคงนาบิตาไม่ต้องเป็นหวัวหนะเพราะว่าพวกเราเป็นวัยรุ่นยังไงล่ะ Players, นพิตานบิตานี่เหรอไม่ใ่นบิตาเข้าใจแล้วไม่ต้องปวดอะไรอีกแล้วทุกคนลองดูเล่นสิเอาาที่ตันั้นก็คือพวกเรานี่เองพวกเรากำลังลุกโชดดับร ทุกคนวิ่งไปให้ถึงพระอาทิตย์ดวงนั้นกันไปเร็วเร็วอร็วเร็รอวเรวรวยสิวเร็ว่ร็วเร็วร็่เอ็วเร็วรอวเวเดีวรเวเรวรเอาแล้วไร่เอาวเรวเร็เอาแล้วเร็เร็แล้วเเว ไม่ยอมตื่นน้อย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 เฮ้ยย,ยน, ой, นี่เจ็บจังอะเจ็บจริงๆนี่นะแต่ว่ามันไม่ยอมตื่นอะทำไมอะมันเกิดอะไรขึ้น<ม>อ่ะโดเรมอนโดเรมนอนหายัางชัว่วนี่โดเรมอนช่วยปลุกให้ฉันตื่นจากฝันนี้ที ไม่ได้เอ้ของวิเศษมันพังไปแล้วพังไปแล้วเหรอพังไปแล้วล่ะ,ละถูกทำลายไปแล้วนายจะไม่สามารถออกจากความฝันนี้ได้ตลอดกาลยังไงละ่ะนายจะไม่สามารถออกจากความฝันนี้ได้ตลอดกาลยังไงล่ะไม่จริงมันไม่จริงใช่ไหมอ่าบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ีิ ต้องรีบตื่นแล้วต้องรีบกินคือเดี๋ยวนี้เลยแต่แพนด้าไม่ตายแต่เมื่ออะไรอยู่นะคะเอ๊ะอ้าวนี่เราไปต่อเรจิเนียแลนด์กันเถอะสมบัติลับน่าเป็นของเราแล้วล่ะค่ะไม่ใช่นี่เป็นแค่ความฝันความฝันเมื่อกี้มันเข้ามาปนอยู่ด้วยว่พูดอยู่ได้น่ารำคาญจริงใจเอานะฉันมาเพื่อตอบแทนนี่แน่ ตามไปโอ้

สงสัยที่จะทำเกินไปสะแล้วเลยนะฮะเท่าน,นี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมไม่ไปจะทำอะไรการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนน่ะเป็นเรื่องสำคัญมากเลยละ่ะเอ,อ่อฮะนายนะ่ะอยู่ในฝันแห่งการฝึกฝนมาตลอดเลยนะฮะตลอดเลยเหรอใช่ทั้งฝันเรื่องโจรสลัดสงครามอาวกาศนากาศโนบิตะเรื่องราวของวัยรุ่นทั้งหมดคือฝันของการฝึกฝน เพราะว่าฉันรู้ว่านายจะต้องเบื่อระหว่างที่ฝึกฝนแน่นอนนะสิไม่จริงอะหรือก็คือการตั้งเป้าหมายสำคัญที่สุดพื้นฐานอะต้องเรียนเป็นปีๆว่าความพยายามจะผลิดอกออกผลห้ามล้มเลิกกลางคันเด็ดขาดเลย โมปีตา,าลุงสวัสดยังไงฮะอันนี้แล้วฝันแห่งการฝึกฝนเป็นยังไงบ้างล่ะมีประโยชน์บ้างไหมอะฮะมีประโยชน์สุดๆเลยแต่ว่าอ๋อไอแบบนี้เนะ่ยมันเหมือนเป็นดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็ฝากติดตามเพจสำรองด้วยนะครับผมสาบกโดเรมอนอค,ครับค